มาครับสามก๊กตั้งวงเล่าวันนี้จะเล่าเรื่องโจโฉเขาฮิวแล้วก็กุยแกให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า โจโฉกับเขาฮิวเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็เขาฮิวเนี่ยเขาเคยช่วยเหลือให้โจโฉเนี่ย เอาชนะอ้วนเสี้ยวได้ด้วยการเอาความลับเอาข้อมูลต่างๆมาให้โจโฉทำให้โจโฉเนี่ยสามารถรบเอาชนะอ้วนเสี้ยวได้ทั้งๆที่โจโฉมีกำลังน้อยกว่าอ้วนเสี้ยวนี่ถึงสิบส่วนเลยนะถึงสิบเท่าเลยนะแต่ว่าเมื่อโจโฉได้รับชัยชนะจากอ้วนเสี้ยวเสร็จแล้วเนี่ยเขาทูซึ่งเป็นทหารของโจโฉเนี่ยไปพลั้งมือฆ่าเขาฮิวซะเขาฮิวที่เป็นเพื่อนของโจโฉเนี่ยก็เลยตายเสียชีวิตไปแต่โจโฉก็เฉยๆนะโจโฉไม่ได้อะไรโจโฉไม่ได้รู้สึกอะไรอาวรณ์อะไรแล้วก็ เวลาเดินมาอีกสักระยะหนึ่งก็โจโฉก็ไป ทำศึกที่ศึกเซ็กเพกนะครับศึกเซ็กเพกคราวนี้โจโฉแพ้เลยแพ้หมดรูปเลยโดยที่ไอ้ความพ่ายแพ้ของโจโฉครั้งเนี้ยไม่ได้มีกุนซือ มือดีไปด้วยก็คือกุยแกคือกุยแกเนี่ยเขาเสียชีวิตไปก่อนที่โจโฉจะเข้าไปสู้ศึกเซ็กเพกอ่ะพอโจโฉแพ้แล้วโจโฉก็เลยร้องไห้อะไรอาวรณ์เลยร้องไห้บอกว่าโอ้โหข้าเสียดายกุยแกมากฟ้าแกล้งข้าถ้ากุยแกยังอยู่นะข้าคงไม่แพ้ในศึกนี้ขนาดนี้คงไม่แพ้ยับเยินขนาดนี้ทีนี้สามก๊กตอนนี้สอนเราว่าอะไรครับสอนเราว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีการสูญเสียมีการจากลาเป็นเรื่องธรรมดาโลกเป็นเรื่องปกติเลยซึ่ง เรา จะไปเสียใจให้กับทุกการจากลาทุกการจากไปไม่ได้ถ้าเราเป็นจอมพลจริงๆนะถ้าเราเป็นแบบโจโจโฉนะโจโฉเขาเลือกที่จะเสียใจกับคนที่คู่ควรเท่านั้น เขาฮิวจากไปทำคุณประโยชน์ให้เขาแต่เขาฮิวไม่คู่ควรที่จะให้โจโฉแสดงความเสียใจโจโฉก็ปล่อยผ่านเลยครับแล้วลึกๆในใจเนี่ยโจโฉอาจจะถือเป็นโอกาสดีซะด้วยซ้ำที่เขาฮิวเนี่ยเดินออกจากชีวิตของตัวเองไปส่วนกุยแกเนี่ยโจโฉเสียดายมากโจโฉรักมากอะไรอาวรณ์มากโจโฉจึงร้องไห้แล้วก็ต่อว่าฟ้าว่าฟ้าไม่น่ากลั่นแกล้งข้าเพราะนั้นชีวิตคนเราก็ดีนะครับของของพวกเราทุกๆคนนี่ก็ดีเราจะไปเสียใจให้กับทุกการจากไปไม่ได้จงเก็บความเสียใจไว้ให้คนที่คู่ควรเท่านั้นฝากไว้ครับสามก๊กตั้งวงเล่า